สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มีตัวปืนนะครับ4ขนาด ซึ่ง4ขนาดนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นปืนยอดนิยม สำหรับในกลุ่มของปืนสั้น นะเพื่อที่จะเลือกซื้อแล้วก็นำมาใช้นะครับสำหรับในเชิงป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน ได้แก่ปืนขนาดไหนบ้างนะครับ ก็คือปืนขนาดนี่นะฮะ.357 แมกนัม ขนาด 9 มม. .45 แล้วก็.22 แมกนัมนะครับทั้ง 4 ขนาดนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเป็น 4 ขนาดที่คนเนี่ยมักจะให้ความสนใจที่จะเลือกซื้อเอามาไว้ใช้ นะวันนี้ก็จะพูดนะครับให้ฟังว่าถ้าจะเลือกได้เพียงแค่กระบอกเดียว ในเคสที่ไม่ได้ชอบปืนมาก แต่ว่าอยากจะมีปืนไว้เพียงแค่กระบอกเดียวในชีวิตเนี่ยจะเลือกขนาดไหนดี นำอาวุธปืนออกมาทุกๆครั้งตรวจสอบความปลอดภัยทำให้เคยชินนะครับให้ติดเป็นนิสัย นะกระบอกที่1นะครับก็คือตัว Sig Sauer P320 SP นะครับเป็นตัวแทนของปืนขนาด 9 มม นิ้วอยู่นอกกรงไกนะครับ ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับตรวจเช็คว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัยกระบอกนี้ กระบอกที่1นะครับ 9 มม ผ่านไปนะครับ กระบอกที่2นะครับ .357 แมกนัม Smith & Wesson 686-3 นะครับ นิ้วอยู่นอกกรงไกเปิดโม่ดันไปข้างหน้านะครับตรงนี้ เทลูกนะฮะ เป็นกระสุน.357 แมกนัม นะครับ ดูให้ดีนะปืนปลอดภัยนะครับ เป็นกระบอกที่2 เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปิดโม่นะ วางไว้นะครับ ให้ไปทิศทางเดียวกัน กระบอกที่3นะครับ ตัวนี้ เป็นตัว Taurus 992 นะครับ Tracker นิ้วยกนอกกรงไกนะครับ เปิดโม่ นะตรวจเช็คนะครับว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัย เป็นกระบอกที่3นะครับ อีกกระบอกหนึ่ง นี่เลยครับปืนในฝันของใครหลายๆคน ก็คือปืนโค นะกระบอกนี้นะครับ นิ้วอยู่นอกกรงไก ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับตรวจเช็ค ลดนกลง เป็นปลอดภัยนะครับนี่4ขนาดยอดนิยม นะ ก็มี.45 22 แมกนัมนะครับ357 แมกนัมแล้วก็ขนาด 9 นะครับ อันนี้คือ.22 แมกนัมเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ทีนี้ลองมาดูสเปคนะครับของปืนแต่ละขนาดว่ามันมีเรื่องของความเร็วความแรงเนี่ยประมาณไหน นะเริ่มต้นนะครับที่ ขนาด.357 แมกนัมนะครับแบบนี้ นี่นะ ยิงกับลำกล้อง 4 นิ้วนะครับเป็นลำกล้องมาตรฐานนะแบบเนี้ยความเร็วนะครับจะวิ่งเฉลี่ยนะอยู่ที่ช่วงประมาณ 1,300 ถึง 1,400 ฟุตต่อวินาที นะค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับ 1,300 ถึง 1,400 ฟุตต่อวินาที หัวกระสุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ130 เกรนไอ้เจ้ากระสุน.357 แมกนัมนะครับแบบนี้เมื่อยิงกับตัวปืน นะลำกล้อง 4 นิ้วนะครับแรงปะทะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ600 ฟุตปอนด์ก็ถือว่าหนักหน่วงเอาเรื่องนะครับไอ้เจ้าตัวปืน.357 แมกนัมเนี่ยข้อดีนะครับก็คือยิงไปได้เรื่อยๆนะเพราะว่าเป็นลูกโม่นะครับกระสุนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีนัดไหนเนี่ยเกิดชำรุดนะครับหรือว่าเสื่อมสภาพด้านไปเนี่ยก็เหนี่ยวนัดอื่นนะครับได้ต่อไปเรื่อยๆนะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะน้ำหนักค่อนข้างเยอะเหมาะสำหรับเอาไว้ที่บ้าน นะต้องบอกว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเหมาะมากนะครับเพราะตัวปืนเนี่ยมิติเนี่ยใหญ่ นะค่อนข้างใหญ่นะครับไม่เหมาะสำหรับการนำพาพกพาไปข้างนอกเลย นะค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือแบบที่1นะถ้าจะเลือกไหมนะครับตัวที่1นี้ ต่อมานะครับตัวที่2ครับพูดถึง9 มม.นี่นะ เรียกว่ายอดนิยมนะครับไอ้เจ้าตัว9 มม.แบบนี้ สเปคนะครับของกระสุน 9 มม.นะครับโดยทั่วไปนะแบบนี้ก็จะมีน้ำหนักของหัวกระสุนนะครับอยู่ที่ประมาณ124 เกรน นะ124 เกรนนะครับก็จะเบากว่า357แมกนัมอยู่นิดหน่อยความเร็วของกระสุนนะครับ9 มม.เนี่ยเมื่อยิงกับลำกล้องมาตรฐานนะครับประมาณสัก4นิ้วเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ 1,100 ฟุตโดยประมาณนะ 1,100 ฟุตต่อวินาที แรงปะทะนะครับจะอยู่ที่ประมาณ400 ฟุตปอนด์ ก็จะน้อยกว่า357แมกนัมนะแต่ก็เพียงพอนะครับในการที่จะใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินจุดดีนะครับของขนาด9 มม.เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับไอ้เจ้าตัวแมกกาซีนนะครับของตัวปืนเนี่ยมักจะจุได้จำนวนค่อนข้างมาก นะขั้นต่ำก็ประมาณ10นัดขึ้นไปแน่นอนขั้นต่ำนะครับ10นัดจนกระทั่งถึงนัดที่นี้คือ17นัดปืนบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับเช่นปืน CZ เนี่ยบรรจุได้ถึง20นัดนะจุดดีคือจำนวนกระสุนเนี่ยที่ได้เยอะมากนะความเร็วก็มากพอสมควรนะครับแรงปะทะก็ไม่ธรรมดา400 ฟุตปอนด์นะนี่ก็คือขนาด9 มม.นะครับ จะเลือกไหม นะต่อไปนะครับเป็นปืนขนาด.22 แมกนัม นะ แบบนี้นะครับ ดูที่สเปคของกระสุนปืนกันนะครับอ่านตามนี้เลย นี่สเปคที่ใช้นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ที่40 เกรนนะครับทั่วๆไปนะความเร็วของกระสุนแบบนี้นะครับค่อนข้างสูงนะเอาโดยเฉลี่ยนะครับประมาณเนี่ยจะอยู่ที่ 1,800 ฟุตถึง 2,000 ฟุตต่อวินาทีถือว่าเร็วมากๆ นะครับ กระสุนก็จะลักษณะยาวๆนิดหนึ่งนะแบบนี้.22 แมกนัม ผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยมีไว้นะมีไว้ใช้นะครับแล้วก็เลือกตัดสินใจที่จะมีกระสุนแบบนี้ ดูเรื่องของแรงปะทะนะครับจะอยู่ที่300ฟุตปอนด์ นะ300ฟุตปอนด์นะครับก็จะน้อยที่สุดเนื่องจากว่าหัวกระสุนเนี่ยมันเล็ก นะเป็นเรื่องของโมเมนตัมทางฟิสิกส์นะครับมวลเล็กแรงปะทะก็น้อยนะแต่ว่ามันจะชดเชยกับเรื่องของความเร็วที่มาก นะแบบนี้นะครับจุด22แมกนัมและปืนขนาดที่4นะครับก็คือเป็นปืนขนาดจุด45 ACP หรือว่า11 มม.นะครับนี่ ปืนแบบนี้เรียกว่าได้รับความนิยมนะครับยอดฮิตมากๆนะ คือมันสวยงามนะครับทีนี้มาดูนะครับที่เรื่องของกระสุนปืนนิดหนึ่ง ว่าสเปคของเขาเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะ กระสุนนะครับแบบนี้ Full Metal Jacket น้ำหนักของหัวกระสุนนะครับจะอยู่ที่230 เกรนความเร็วของหัวกระสุนประเภทนี้นะครับขนาดจุด45เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ900ฟุตต่อวินาทีนะจะเห็นว่าถ้าเทียบ4ขนาดเนี่ยแบบนี้ความเร็วน้อยที่สุดนะครับเนื่องจากว่าน้ำหนักหัวกระสุนเนี่ยค่อนข้างมากแน่นอนนะครับว่า หัวกระสุนเนี่ยมีมวลมากการเคลื่อนที่ก็จะช้าแต่มันจะได้เรื่องของแรงปะทะ แรงปะทะนะครับจะอยู่ที่โดยประมาณ600ฟุตปอนด์ นะ600ฟุตปอนด์นะครับถือว่า พอๆกับ357แมกนัมแสดงว่า2ขนาดเนี่ยมีค่าในเรื่องของแรงปะทะเนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับ2ขนาดนี้นะ ก็เป็น4ขนาดนะครับที่เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆในการที่จะเลือกตัดสินใจซื้อสักกระบอกหนึ่งข้อมูลที่ผมให้ไปเมื่อตอนต้นเป็นข้อมูลเชิงประมาณอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆแต่ก็ใช้อ้างอิงได้โดยคร่าวๆนะครับสรุปอีกทีหนึ่งถ้าเผื่อว่าเทียบความแรงนะ357เนี่ยเร็วที่สุดแรงปะทะก็พอๆกับจุด45พอๆกันนะครับ2ขนาดนี้รองลงมานะครับก็คือ9 มม.นะ แรงปะทะจะอยู่ที่400ฟุตปอนด์นะครับอันนี้ก็จะแรงลงมา ส่วนตัวจุด22แมกนัมแรงปะทะอยู่ที่300ฟุตปอนด์ก็จะน้อยที่สุดแต่ก็จะมีข้อดีนะครับของแต่ละแบบเนี่ยแตกต่างออกไปนะจะเลือกแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับว่าชอบปืนสไตล์ไหนถ้าชอบแบบลูกโม่นะคลาสสิกแบบนี้นะครับก็จับได้เลยครับ357แมกนัม38หรือว่าจะเป็นจุด22แมกนัมก็ได้นะก็ได้นะครับเพื่อใช้สำหรับเฝ้าบ้านนะหรือว่าชอบนะครับเป็นสไตล์ที่ ยอดนิยมก็คือแบบ magazine นะเป็นปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับบรรจุด้วย magazine แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับจุดดีก็เยอะในเรื่องของความจุ แต่ก็จะมีจุดอ่อนนะครับก็คือเรื่องของกลไกที่จะต้องฝึกฝนในการใช้งานนะพอสมควรนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นปืนคลาสสิกยอดนิยมในตำนานนะครับก็คือปืนโค้จุด45นะปืนแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างลงตัวตรงที่ว่ากระสุนเนี่ยไม่ได้มากหรือว่าน้อยจนเกินไป ประมาณสัก 7-8 นัด เพียงพอกับการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินแล้วนะครับ เพียงพอแบบนี้ รูปทรงที่มีความสวยงามมากๆ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโอ้โหมันสวยจริงๆนะ แบบนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็การเลือกตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะครับ ผมก็มีหน้าที่ให้ข้อมูลนะครับแบบคร่าวๆนะ ให้กำลังใจนะครับกับทุกๆท่านสำหรับที่จะป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน ปืนที่ซื้อนั้นอาจจะเป็นปืนกระบอกแรกแล้วก็กระบอกสุดท้ายนะก็เลือกให้ดีนะครับ เอาที่ว่าเราชอบที่สุดเป็นหลักเลย นะ วันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ